อันนี้แม่คันล่ะ
ฮะ
แม่คันล่ะ
อิหยังแม่เนี่ย
โอ้ยสมุนไพร
สมุนไพรได้มาใส่ครับ
เดี๋ยวนะพ่อเสี่ยวพ่อเสี่ยวเอาเออเพิ่นตัดเถอะเพิ่นให้เอามาดองมาหยังมาเฮ็ด
เออ แม่ ที่ไปใส่สิไปใส่หนานี่ใส่ละ
แม่เลยไปเบิ่งหมอลำผู้ใด
หมอลำใส่มื้อนี่
ตุ้มตุ้มอยู่ผู้ใดบ้านดงมะกุ้มผู้ใด
บ้านใดบ้านใดบ้านใดบอกนะ
ดงมะกุ้ม
โอ้ยอีแม่ไปเบิ่งหมอลำเตี่ย
เออแต่งตัวก่อน
แต่งตัวกัน
อืมไปแบบเท่ๆแบบนี้ล่ะเนี่ย
ไปกับไผไปกับไผไปกับไผ ไปกับไผ
ไปคนเดียวนี่แหละ
เอ้าคู่หลักตั้งไว้ไปผู้เดียว
อันเพิ่นค่าแขกบ่
บ่
อืม
ไผน้องตั้ง
อืม
เออ
เพิ่นจะสิไปน้ำก้นบ่ขึ้นในใดบ่รู้
บ่ได้บ่ได้ไปนำกันเด้อไปนำกันไปดูแลกันเอ้าแม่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 
หื
ถามแน่หน้าผากเป็นหยังน่ะ
แม่ล้ม
ล้ม ล้มอยู่ไสขอยบอกว่าจะย่างเร็วตัวไปไสมาไสให้ค่อยไปค่อยมาตัว
โอ้ ว่าสินั่งลงขี้หรือหน้ามุบเลย
<laughs> พี่น้องบ่ได้เป็นคำสุภาพเด้อนี่เป็นคำอีสานบ้านเฮาเด้อว่านั่งขี้เด้อ <laughs> เอาเว้าตืมแล้วพอเด่นก็ได้อันนี้เป็นภาษาท้องถิ่นเนาะภาษาท้องถิ่นเนาะ
ภาษาอีสานค่ะบอกตรงๆไปเลยค่ะ
เออภาษาคุณแม่เพิ่นเป็นคนเว้าตรงเนาะ แม่ท่าหยังเนี่ย
โอ้ยนี่ดิแป้งอะแม่ฮ้อนไม่เอา
เอาอีหลีพี่น้อง
อืมไม่เอา
เมื่อคืนนี่ฝนตกบ่แม่
เกิดตุ่มเต็มตนเต็มตัวแม่เลยซื้อ
อาบน้ำไปเนี่ย
ไม่ อาบแล้วจะได้เข้าไปในบ้าน
อาบใส่กระโปรงเด้อใส่ชุดงามๆเด้อไปหมอลำ
โอ้ย ไปเท่ๆอย่างว่า
โอ้ย ปานวัยรุ่นนะ
ไปแบบนักเลงอะนะ
โอ้นักเลง <laughs> นักเลงบ้านสงสารว่ะ
เออ
<laughs> อัน งานอิหยังเพิ่นแม่
เพิ่นเฮ็ดบุญนะเขาไม่ป้าใครบ่
โอ้บุญ
แม่ป้าลีหรือแม่ป้าใครนี่
บุญแก่เขาบ่
บุญแจกเข้า
โอ้ บุญแก่เขาช่วงนี้บุญนำอีหลีพี่น้องมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็เป็นบ้านเฮาเนาะ
แมน แมน
โอ้กระเป๋าคู่กายติเอาคือเปลี่ยนกระเป๋าแล้ว
พวกไก่ เปลี่ยนแล้วมันน้อยมันมันเป็นได้ได
เอาอันนั้นอันนั้นมันได้เด้อันนั้นมันได้พายใส่หลังเด้ล่ะ
มันมันมัน
อันนี้มันได้พายอันนี้มันได้ถือ
อันนี้ผ้าอย่างแม่บอกให้ผู้ใดคว่ำพระแม่
บ่อันนั้นเจ้าถ้าเจ้าพายใส่หลังมันสิบ่บ่สิบ่ได้วางเที่ยนะ
หอนมันเอา
โอ้มันเอาหลัง
มันเกิด
มัน
ฟดขึ้นเลย
แม่นอีหลีมันฮ้อนพี่น้องช่วงนี้ลมก็บ่มีเด้พี่น้องเอาเนี่ยเบิ่งพี่น้อง
อืม เออ แม่ก็เลยพายเอาดีกว่า
โอ้
แล้วก็ของกับโบเฮียโบเสีย
เปลี่ยนมาพาย เออบ่แม่นสิหลงถิ่มเด้อล่ะ
โอ้ยบ่ได้เอาออก
วางไว้แล้วลืมบ่แม่นเด้คันพายใส่หลังบ่ลืมเด้
บ่ บ่บ่ได้บ่ได้เอาออกจาก
เออของสำคัญมีจะก็ติดตัวตลอดเด้อเบิ่งตลอดเบิ่งดีๆไปคนมันหลายเออมันล่ะ คุณแม่อันกินข้าวกินน้ำไป
ห่วยพอเสี่ยวเอิ้นกินนึ่งปลาย้อน บ่กิน
พอเสี่ยวทางไหนอีก
มากินเฮือนเอ้ย โหทางบ้านท่าพนง
ไกลบ่
ไกลอยู่ดอกบอนพุ่นละ
ประมาณจักโลอ่ะ ไปนี่
ประมาณห้าหกโลพุ่นละ
โอ้มีพอเสี่ยวอยู่หุ่นบ่
โอ้ยมีทั่วแล้ว
เพิ่นเลยเอาอันนี้ให้บ่
เพิ่นเลยเอาสมุนไพรให้
สมุนไพรเอ่อคุณแม่ แบ่งกลางไว้แต่ใส่ต้มไก่แน่เด้อ
อันนี้แม่เอาคุกไปไว้เฮ้ยเลยได้
เออไปไว้ให้ได้บ่
อืมอยู่หนทางขึ้นทางหัน
เออ เออหาหามี
ทางลังหนนะ
หาไก่มาต้มมื้ออื่น
แม่น
เพราะว่าส่วน
ต้มสดน้ำธรรมดาก็มีแห้ง
แม่น ต้มร้อนๆนะ
ตัวจะไปกินถอนน้ำอยู่ในกระติกกันเอากาน้ำร้อนมามาต้ม
ผมผมกินอยู่น้ำกระติกผมก็ว่ามันร้อนแล้ว
แม่นแล้วเอาสมุนไพรไปต้มดีกว่า
ก็ว่า เออคันว่ากินน้ำร้อนหลายก็กินบ่ได้โอ้
อืม
บ่คันว่ากินน้ำเย็นหลายก็กินบ่ได้เพราะว่าเป็นคนบ่มักน้ำแข็ง
ถ้าจะต้มให้มันแซ่บที่แท้นี่เด้อมันเป็นยาเลือดเนี่ยนึ่งหญ้าหนุ่ม ยาสมานแผลกระเพาะเฮา พอเจียวเพิ่นบอกเพิ่นเป็นบ่อหักไม้พร้อม สอง ต้นน้ำต้นมังนมน้อย
ต้นบักยม
มันเป็นยา
บักยมมันบ้านเฮานี่บ่
มักยมมักนมมักนมมักนมดะมักนมสีแดงต้นนี้น้อย
ฮะ เป็นจั่งใดฮะ
เป็นพัวขึ้นไปเลยฮะนะอยู่หน้าดอกไม้ฮะนะอยู่บนเฮาไปถ่ายทำละครน่ะ
ต้นบักนม มันเกิดน้ำป่าบ่
บนไปถ่าย เออมันเกิดอยู่ในต้นไม้น้ำป่าน้ำต้นไม้
โอ้บุคคลบ่ได้ปลูก
คนไม่ได้ปลูกมันเกิดธรรมชาติ
โอ้มันเป็นยาของธรรมชาติ
นี่คือหนึ่ง แม่ลูกอ่อนบ่มีน้ำนม
อืมๆ
เอาห้า หรือเอาแกนเอาไปย่างไฟแล้วต้มสดน้ำร้อน
อืม
น้ำนมเบ่งขึ้นมาเลย
โอ้สำหรับผู้ที่มีลูกเนาะ
แมน
เจ้าคือรู้จักแม่
เอาไปศึกษาไปตัวป่วยตัวเป็นโอ้พระเจ้าผู้ใดให้ยาวาดแก้เจ็บนั้นเจ็บนี้
เพิ่น เจ้าเคยต้มกินบ่
แม่เป็นแม่ลูกอ่อนอีขวัญ แม่ไม่ได้อยู่ไฟ
โอ้ ก็ดีขึ้นอยู่
เฮ้
เออๆเออนมมันสิใหญ่
นมค่ะ น้ำนมมันมา
โอ้น้ำนมให้เว้าง่ายๆคือว่ายาเร่งน้ำนม
ยาสมุนไพร
เออ
ฟื้นฟูน้ำนมให้ลูกเฮา ฟื้นฟูเลือดสีขาวมิดเลือดสีขาวจะขัดก่อน
เออแม่ เว้าสู่ฟังมื้อนั้นเจ้าเต้นบุญบ้านเฮาเนาะอัน เอฟ ซี เพิ่นมักหลายหลายเพิ่นว่าแม่จันลาคือเต้นงามแต่ปานสาววัยรุ่นว่าซั่นเอาเจ้ามื้อนั้นเจ้าเต้นจังไดเอาต้องเต้นมึงดูเอาออกมาออกมาเต้นให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยนะ
เต้นแบบนี้
บ่เด้เจ้าเต้นไปเจ้าเฮ็ดจังซี่พร้อมเด้ออ่ะเอาเต้นเต้นย่างดูเอาเต้นย่างเต้นย่างนะ
เออ แบบนี้ แบบนี้แหละเต้นไปแบบนี้
บ่เพิ่นมีย้อนคือจังหมอลำที่ว่าเขาออกมาเต้นโชว์สมัยก่อนแหม
เออ เออ
เพิ่นว่าแม่จันลาคือเต้นน่าฮักแท้ว่าซั่นเพิ่นว่าเจ้าร่างกายแข็งแรงเนาะว่าซั่น
แม่นถ้าห่างบ่เป็นแบบอุปสรรคในตูนี่บ่ได้กิน
น้อย เพราะว่าอันเราบ่อ้วนน่ะนะบ่มีไขมันหลาย
อืม กินจังซี่
สิไปแล้วบ่เนี่ย
เออแม่สิไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปแล้ว
เอ้า ก็บ๊ายบาย เอฟ ซี ที่ล่ะคันไป
อ๋อ
เออบ๊ายบายเจ้าพ่อคุณแม่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เพิ่นเอา
โปรดชมเด้อค่ะแม่นลูกไปลอยลักกันสิไปแล้วหมอลำซิ่งสิไปฟ้อนอาหารแล้วเด้อค่ะ มาเด้อมาไปม่วนน้ำกัน
<laughs> เออ ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยเด้อแม่เด้อเพิ่นมักหลาย
แม่บ่มีโทรศัพท์จังมันไผสิไปถ่าย
เอาก็น้องตั้งเราไปนำกันนั่นล่ะเออเด้อเด้อเด้อแน่
ป้า
อย่างอนกันเด้ผมบอก เอฟ ซี อยู่ว่างอนกันมื้อเช้านี่ให้ดีกันซะเด้อ เอฟ ซี เพิ่นให้กำลังใจอยู่หลายเออไปไปคุณแม่ไปเพิ่นเอาอันนี้มาให้พ่อเด่นพี่น้องเหรอ
เอายาสมุน
ยาสมุนไพรมาไว้แต่ใส่ต้มไก่ไว้กลางนะ เราเลยแวะแวะมานี่เรามาตาหน้าพ่อเสี่ยว
มาแต่สวนมาแต่เฮือน
อันบักนั้นมาหาเจ้าแล้วนะมันสิไปนำเจ้านั่นป่วยแต่เจ้าลงมามันเรียนรัดเลยนั่น
บักอันกินนี่
บักกินบ่ซื้อมัน
ซื้อกิน
เออมันอายุจักปีแล้วแม่เนี่ย ฮอดปีไป
ฮอดปีอย่างเก้าปีนี่แหละ
ปาดปานนั้น
มานั่น
มันเฒ่า
ถ้าจะหมดอายุนะถ้ามันอายุไขของมันน่ะอายุมันจะเกิดสาวปีนะคะสิบแปดสิบเก้าปีไง
แสดง ปาดแสดงว่ามันเฒ่าแล้วตัวนี้อายุมันหลายแล้ว
เออตั้งแต่อีตาสามยังผู้ใด
บ่
เออ
ปาดสะพ่อ
ตั้งแต่บักคิวมันอยากได้มันบ่ฮู้จักอีหยังมันไปอุ้มเอาน้ำบักยันบ่
บ่
เออ
มันนำกลเจ้าตลอดเด้อน่ะ
ตลอด
อ้าวพี่น้องซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ